อ่า
สวัสดีค่ะคุณดา
โอเค
มาแต่เช้า
อร่อยไหม
โหชุดสวยจังเลยค่ะ
อร่อยไหมกะ อร่อยไหมกะ
เกดอยากหัดเย็บชุดไทยแบบนี้ได้บ้างจังเลย
อ่ะเล่นละ
งานไปนานๆสาวที่เก่งเชียว
เล่นละ
ขอบคุณค่ะ
มีเด็กเล่นทุกคน
นี่ลูกค้าสั่งตัดไว้เหรอคะ
อืม
ตัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
สบายจริง
ไม่รู้ว่าคงจะไม่ทันงานประกวด
สบายเลยค่ะ
ประกวดอะไรคะ ประกวดนางนพมาศค่ะ
อ่ะปั๊มปั๊ม
คุณเกดคงยังไม่รู้ว่าห้องเสื้ออามาดานะสิจัดให้เข้างานประกวดนางนพมาศนี่แหละค่ะ
ปั๊มปั๊ม อืม
แต่มาดาม
อืม
ตอนที่ ใส่ชุดเจ้าสาว
หัดให้นอนหมอนสูง
อืม
จ๊ะเอ๋คนเก่ง
ถ้าใครได้ใส่
อ่ะบัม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 
เสื้อมาดาจะได้คว้าสายนางนพมาศแน่นอน
ไหน กระโปรงเปิดตลอดเลยอะค่ะ
แต่ปีเนี้ย ฉันเจอตัวเต็งแล้วก็เลยเอา
แน่แน่
เออสบาย
ไม่นะคะคุณดา เกดไม่อยู่เบื้องหน้าทุกฉาก
สบายสุดสด
อ้าว
สบายสุด
ทำไมล่ะคะคุณเกด
สดสดสด
ก็ดีเราก็สวยทันสมัยเอาอย่างนี้นะคะ
สด มา มา
เดี๋ยวเกดเป็นแมวมองให้ดีกว่าค่ะ
ลุกเปล่า
แต่นี่ใกล้วันลอยกระทงแล้วนะคะ
อ่าไม่ลุกอ่ะ
ถ้าหาคนสวยสู้คุณเกดไม่ได้
นอน
คุณเกดห้ามปฏิเสธนะคะ ฉันแค่อยากเปิดตัว
แปะแปะ
ตบมือแปะ
ตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะไม่ใช่ท่านี้ค่ะ เอาใหม่
ตบมือแปะแปะ
มือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะเร็วตบมือแปะแปะเร็ว
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะสวัสดีจ้าเลย
จ้า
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 เออจ้า
จ้าเลย
จ้
ยิ้มหวานทำไงครับ
จ้าเออ
า
ยิ้มหวานชีสก่อนยิ้มหวานชีสก่อนชีส
จ้า
ยิ้มหวานแล้ว
ชีสบายบาย
ยิ้มหวานทำไง
บาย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 
บ๊ายบาย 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 เออ เออ
ทำไมเป็นไก่อะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
ไหนทำไก่กระ
ตบมือแปะแปะตบมือ
ไก่กระตากระตาเออไก่กระตา
อ่ะตบมือใหม่ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะแอเรียตบแปะแปะอ่าตบมือแปะแปะ
เออ
ยิ้มหวานยิ้มหวานหลับตายิ้มหวานทำดีตา
น้องแอเรียลแปะแปะ
จ้า
แอเรียลแปะแปะแอเรียลแปะแปะเออ
ยิ้มหวานทำไงนะ
เก่งจังเลยค่ะ
ยิ้มหวานทำไง
จ้าดีจ้าเร็ว
ดีจ้าก่อนเลย
เก่งจังเลยค่ะ
ดีจ้า
จ้า
เออจ้า
จ้า
จ้าสวยๆค่ะ
จ้า
อันนี้มันจ้าแบบกวนตีนค่ะจ้าสวยๆค่ะจ้า
จ้า
อย่างนี้ล่ะ
จ้าเร็ว
จ้า อะแตะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะ
แปะแปะ ตบมือแปะแปะตบมือแปะ ได้
จ้าเหรอจ้า
ตื่นเต้นนะคะ
จ้า
อุ๊ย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 
ทานทาน
อ่ะลองคานดู
คานไหม
ฮึบ
คิดในใจว่า
คานไหม
อ่ะ จะดึบได้ไหม
เราก็เดินออกไป
ฉ่ำเพาะโอป้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเฮ้ย
เอาแล้ว
อ่ะคานได้เปล่าคานได้เปล่าอ่ะลองดูค่ะ
ไปฮึบ
ค่ะ
อ่ะ อ่ะคานได้เปล่า
เรียกมาของนี้แล้วลูก
อ่ะไป
อามินล่อหน่อย
เฮ้ยคานครั้งแรกอะเนี่ย
อึ๊บเฮ้ย
อ่ะไป
อ่
อ่
อ้าว
า
าไป
อ้าว
อึ๊บนั่นแหละทำงานแล้วก็ชัน
มาเร็วมามาเร็วขึ้นมาอีกนะ
ชันเข่าแล้ว
อ้าว อันนี้มันเขาเรียกว่าเลื้อยค่ะ
เอ๊ะไม่ยกเขา
ไป ไป ไป
มือจับมือจับมือจับมือแล้วอึ๊บอึ๊บ
ว่ายน้ำนี่เขาเรียกว่าว่ายน้ำค่ะ เออพยายามนะดิวดู
เนี่ยแก้วไง
พยายามนะ
เนี่ยนี่ไปหมุนก่อนเดี๋ยว
เลี้ยว เลี้ยวเร็ว
แม่เดี๋ยวแม่มาเห็นนะ
ทีมชาติ
วันวันนี้เขามีงานกีฬาสีเราต้องซื้อบัตรไปดูในอันเนี้ยช่องสาม
แต่
เออ ของทีมพวกเนี้ย
ของที่แบบ
เลี้ยว
แต่ดีมากเลย ทุกภาคเลยนะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเอ้า
อ่ะจะท
ยิ้มหวานยิ้มหวานชีดชีดอะไรยิ้มหวานค่ะสมาร์
ำ
ฮึบ ฮึบ
อุ้ยเอ้ยอึบเร็วๆอึบอีกนิดนึง
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ รอแปะแปะ นี
อ่ะ
่
เหมือนจะคานได้แล้วอึบเร็ว
อ่ะ
ไม่คานเขาเลื้อยค่ะ
ลูก
ชื่นใจ
ตั้งไว้
หยุดก่อน
นอน
เล็งเล็ง
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ
อืม อืม
เดี๋ยวกินกลับไหนกินกลับปึ๊บปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
เนี่ยจะยกเข่านะเขาทำเป็นแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอ
อ่ะจืบจับจืบจับ
แต่รอดูสิถอยหลัง
เก้าเดือนก็น่าจะพังได้
จะเอาตัวขึ้นอย่างนั้นนะถ้าถอยหลังแล้วก็เอามือดันไปอย่างเงี้ยแล้วถอยหลัง
เมื่อกี้ท่าหนูถูกต้องแล้วแต่มันไม่ใช่ท่านี
อืม้ โอเคไหม
เมื่อกี้ท่าหนูถูกโอเค
เออ
โอเคถอยหลังเห็นไหมถอยหลังเห็นไหม
อ่ะ อ้าวอ้าว
ถอยหลังเนี่ย
อ้าว อ้าว
ถอยหลัง
อ้าว อ้าว
จับมือไปแปะ
ตบมือแปะแปะ ตบแปะแปะใหม่ค่ะ ตบมือแปะแปะอ่ะตบมือแปะแปะ
อ่าเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกใส่หน้าหนูค่ะระวังโอ้โหคุยใหญ่เลย
โอ้โห ถ้าแอเรียลเดินยังไม่ได้แล้วพูดเลยนี่ช็อกนะ
จ้าเป่าก่อนเป่า
พูดก่อน
เป่าทำไงเป่าเป่าเป่าก่อนนี่เป่าให้ นี่
ว้ายอ้าว
โบแล้วนะ
โอ้โห โอ้โห
โบแล้วนะ เอาพลิกกลับเดี๋ยว
สบายสุด
เพิ่งรู้นะคะ ที่นอกจากจะเปรี้ยวเปรี้ยวพูดมนต์แล้ว
เออ
ยังถนัดเรื่องยก
เออ
เหมือนท่านอีกด้วย
อารมณ์ดี
โอ้โห
จุ๊บ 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 มือเอาไอ้ยิง
โอ้โห
เอาบึ้ดจำบึ้ดก่อน
เอ้ย
จ้าก่อน อร่อยไหม
จ้าสวัสดีจ้า
เอ้ยไอ้จ้า
โอ้โหอารมณ์ดีสุดๆค่ะ
เธอโดนตัวไหนมาวะเนี่ยฮะ
ตบมือแปะแปะอ่ะตบมือแปะแปะ
เอ้ย ไหนก็ตากระตามทำไงก็ตากระตากระตากระตาก
ตบ ตบมือแปะแปะอ้าว
อือหือไอ้
อ้า
ไอ้
โอ้โห
เลี้ยวเลี้ยวคะ เลี้ยว
สุดยอดวันนี้
วันนี้เปิดเพลงเต็มที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินตับ ว้า
ได้ได้ เอาเอาเอา
ว้า ทิ้งตัวทิ้งตัว
โอ้โห
โอ้
โอ้ยเป็นลมเป็นลม
ทิ้งตัวทิ้งตัว
เด็กเป็นลมเหรอคะ
อื้อหือเสียง
โอ้โห โอ้ยชอบ
ทิ้งตัวทิ้งตัว
เดี๋ยวทิ้งตัว เดี๋ยวทิ้งตัว
เอ้ยจริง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 
เล่นใหม่เล่นใหม่
เด็กอารมณ์ดีค่ะวันเนี้ย
อ่ะเล่นใหม่
Gimme five อ่ะ gimme five ทำไง gimme five ก่อนแล้ว gimme five แล้วนี่ gimme five ก่อนทำไง
แล้ว
gimme five gimme five ก่อนแล้ว gimme five อันนั้นแปะแปะอันนี้ gimme five กับพ่อพ่อ
เออ
เฮ้ย โอ้
โอ้โห
ย เออโอ้ทิ้งตัวทิ้งตัว
โอ้ โห ทิ้งตัวเหรอคะ
หมดแรงเหรอ
ขึ้นมาใหม่ โอ้โห
เฮ้ย
เสียงจีดจ๊าด
กินตับ
โดนแน่
เด็ก
<laughs> โดนแน่ค่ะอ้าว
หมุน
อุ้ย
หาเสียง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 หูเธอนี่หูเธอนี่ดีมากเลยนะ
เสียงโอ้โหดู โอ้โห หูเธอนี่ที่สุดเลยนะ
หูข้างซ้ายมันจะกลางมาเลยมันชอบบิดบิดนอนไง
โอ้ โอ้ ได้ยินเสียงดู
ทับหูบ้างวะ
ดิวนี่ได้ยินเสียงกึบกับกึบกับ
อุ้ย
โอ้
ภาษาอะไรอ่ะเรียกอุ้ย ฮัลโหล my face ฮัลโหล
โอ้โห
ฮัลโหล
เอาปรบมือแปะๆก่อนเร็วปรบมือแปะแปะค่ะปรบมือแปะแปะค่ะ
ฟันน่าจะใกล้แล้วแหละเริ่มเขียวแบบนี้
ปรบมือแปะแปะค่ะปรบมือแปะไอ้
กรู
สวัสดีจ้า โอ้โห
จ้า จ้า
จ้าค่ะ
จ้า
จ้า
อาจ้า สวัสดีจ้าเนี่ย
โอ้
ว่ายน้ำว่ายน้ำทำไงปึ๊บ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  บายเอาบายบายบายบา
บ๊ายบาย
ยเอาบายบายแปะแปะแล้ว
โอ้โหสุดยอด
ไปแล้ว
เหนื่อยยังคะ